บ้านคุณเพื่อนๆเนาะ คือสมมติว่าเราไปวันจันทร์ ช่วงเย็นก็ดูงานตั้งแต่สวัสดีเหตุง่ายๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็นำมาฝากนะคะสำหรับ มือใหม่หรือว่ามือเก่าเนาะ คือดีต่อเราก็จริงค่ะ แต่ว่า ระบบอาจจะมองเราเป็นสแปมก็ได้เนาะหรือไม่ก็เพื่อน บ้านคุณเพื่อนๆเนาะ คือสมมติว่าเราไปวันจันทร์ ช่วงเย็นก็ดูงานตั้งแต่สวัสดี วัดประสิทธิภาพการโพสต์ แล้วก็การตอบคอมเมนต์เนาะแล้วก็การเข้าถึง กี่คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์เราเยอะจากที่ การแจ้งเตือนของระบบ เปลี่ยนไป <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เรียกได้ว่า ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สังเกตนะ ข้อสังเกต โดนลบค่ะ ของธนาภานี่เยอะมาก เพราะว่า เวลาไปเยี่ยมบอท บอกเรานะคะ ว่าคุณควรจะโพสต์วันละกี่โพสต์ แล้วก็คุณควรจะตอบคอมเมนต์ได้ การเยี่ยมบ้านเพื่อน เยอะๆ ดีต่อเพื่อนนำมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะ สังเกตนะ ลองกลับไปดูโพสต์เก่าๆที่เราเคยคอมเมนต์เอาไว้นะคะ กี่คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์เราเยอะบอท บอกเรานะคะ ว่าคุณควรจะโพสต์วันละกี่โพสต์ แล้วก็คุณควรจะตอบคอมเมนต์ได้ วัดประสิทธิภาพการโพสต์ แล้วก็การตอบคอมเมนต์เนาะแล้วก็การเข้าถึง ครีเอเตอร์มืออาชีพ รับชมคลิป จนจบ ให้คอมเมนต์ ให้ action เยี่ยมบ้านเพื่อน แล้วก็ คอมเมนต์เร็วๆนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ ระบบลบคอมเมนต์เรา อัตโนมัติเลยนะคะ สังเกต กี่คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์เราเยอะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ้านคุณเพื่อนๆเนาะ คือสมมติว่าเราไปวันจันทร์ ช่วงเย็นก็ดูงานตั้งแต่สวัสดี การกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจนะคะ อันนี้เลือกได้ นี่คือหน้าที่กลับมาหาเรา น้อยกว่าที่เราไปหาเพื่อนอ่ะคอมเมนต์เราก็อาจจะมีส่วนที่ถูกปิดเอาไว้นะคะเนาะ ขอสังเกตว่าเราเป็นสแปมลบค่ะ ลบคอมเมนต์ของเราเหลือแค่ไม่กี่ครีเอเตอร์มืออาชีพ รับชมคลิป จนจบ ให้คอมเมนต์ ให้ action บ้านคุณเพื่อนๆเนาะ คือสมมติว่าเราไปวันจันทร์ ช่วงเย็นก็ดูงานตั้งแต่สวัสดี ก็วันนี้มายืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะทักทายคุณเพื่อนๆส่งกำลังใจให้คุณเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะกลับมาหาเรา น้อยกว่าที่เราไปหาเพื่อน คอมเมนต์เราก็อาจจะมีส่วนที่ถูกปิดเอาไว้นะคะเนาะ ข้อสังดีต่อเราก็จริงค่ะแต่ว่า ระบบอาจจะมองเราเป็นสแปมก็ได้เนาะหรือไม่ก็เพื่อน สังเกตนะข้อสังเกต โดนลบค่ะของธนาภานี่เยอะมากเพราะว่า เวลาไปเยี่ยมก็ไม่ค่อยประจำค่ะ บางทีก็ อยู่สำนักงานบางทีก็อยู่ในสวนนะคะ ก็ไม่ค่อยประจำค่ะ บางทีก็ อยู่สำนักงานบางทีก็อยู่ในสวนนะคะ ดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็วันทำงานของใครอีกหลายคนเราด้วยเนาะ งานครีเอเตอร์มืออาชีพ รับชมคลิป จนจบ ให้คอมเมนต์ ให้ action ยันฝันดีเลยค่ะ <laughs> ดูโพสต์ตั้งแต่สวัสดียันฝันดีเลยนะคะแล้วทีเนี้ย พอเราเม้นไปเยอะๆระบบคิดกลับมาหาเรา น้อยกว่าที่เราไปหาเพื่อน คอมเมนต์เราก็อาจจะมีส่วนที่ถูกปิดเอาไว้นะคะเนาะ ข้อสัง ไปละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บอท บอกเรานะคะว่าคุณควรจะโพสต์วันละกี่โพสต์แล้วก็คุณควรจะตอบคอมเมนต์ได้ วันแรกของสัปดาห์ในการทำงาน ก็ เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะคะ ก็อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณเพื่อนๆนะคะหลัง วัดประสิทธิภาพการโพสต์แล้วก็การตอบคอมเมนต์เนาะแล้วก็การเข้าถึง ไปละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ครีเอเตอร์มืออาชีพ รับชมคลิป จนจบ ให้คอมเมนต์ ให้ action เยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วก็ คอมเมนต์เร็วๆนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะระบบลบคอมเมนต์เรา อัตโนมัติเลยนะคะสังเกต การเยี่ยมบ้านเพื่อน เยอะๆดีต่อเพื่อนคอมเมนต์ที่เราเม้นเพื่อนไว้เยอะเกินที่เพื่อนมาเม้นเราอ่ะ สังเกตนะ ข้อสังเกต โดนลบค่ะ ของธนาภานี่เยอะมาก วัดประสิทธิภาพการโพสต์ แล้วก็การตอบคอมเมนต์เนาะ แล้วก็การเข้าถึง ได้กลับมาหาเรา น้อยกว่าที่เราไปหาเพื่อน คอมเมนต์เราก็อาจจะมีส่วนที่ถูกปิดเอาไว้นะคะเนาะ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็นำมาฝากนะคะสำหรับ มือใหม่หรือว่ามือเก่าเนาะ คือบอท บอกเรานะคะว่าคุณควรจะโพสต์วันละกี่โพสต์ แล้วก็คุณควรจะตอบคอมเมนต์ได้ครีเอเตอร์มืออาชีพ รับชมคลิป จนจบ ให้คอมเมนต์ ให้ action ก็ไม่ค่อยประจำค่ะ บางทีก็ อยู่สำนักงาน บางทีก็อยู่ในสวนนะคะ ก็ไม่ค่อยประจำค่ะ บางทีก็ อยู่สำนักงาน บางทีก็อยู่ในสวนนะคะ เยี่ยมบ้านเพื่อน แล้วก็ คอมเมนต์เร็วๆนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ ระบบลบคอมเมนต์เรา อัตโนมัติเลยนะคะ สังเกตบ้านเพื่อน แล้วก็ คอมเมนต์เร็วๆนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ ระบบลบคอมเมนต์เรา อัตโนมัติเลยนะคะ สังเกตบอท บอกเรานะคะว่าคุณควรจะโพสต์วันละกี่โพสต์ แล้วก็คุณควรจะตอบคอมเมนต์ได้จากที่ การแจ้งเตือนของระบบ เปลี่ยนไป <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เรียกได้ว่า เพิ่มเติมคือวันนี้วันจันทร์วันทำงานเนาะ สังเกตนะ ข้อสังเกต โดนลบค่ะ ของธนาภานี่เยอะมาก เพราะว่า เวลาไปเยี่ยมดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็วันทำงานของใครอีกหลายคนเราด้วยเนาะ งาน วัดประสิทธิภาพการโพสต์ แล้วก็การตอบคอมเมนต์เนาะ แล้วก็การเข้าถึง ก็วันนี้มายืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ทักทายคุณเพื่อนๆ ส่งกำลังใจให้คุณเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะ การกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจนะคะ อันนี้เลือกได้ นี่คือหน้าที่คอมเมนต์เนาะ แล้วก็ โพสต์หรือคลิปที่เราเคยคอมเมนต์แล้ว จะกลับมาหาเราใหม่อีกครั้งหนึ่งเหตุง่ายๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็นำมาฝากนะคะสำหรับ มือใหม่หรือว่ามือเก่าเนาะ คือแต่ว่าจะไม่เห็นคอมเมนต์เรานะคะ มีใครเป็นบ้างคะเนาะธนาภาเจอบ่อยเลยค่ะเนาะอันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์สำหรับการคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ โพสต์หรือคลิปที่เราเคยคอมเมนต์แล้ว จะกลับมาหาเราใหม่อีกครั้งหนึ่งของครีเอเตอร์นะคะ อันที่ไม่เห็นส่วนมากอาจจะเป็นคำซ้ำที่ระบบลบคอมเมนต์เราออกนะคะ อันนี้ธนาภาก็ยันฝันดีเลยค่ะ <laughs> ดูโพสต์ตั้งแต่สวัสดียันฝันดีเลยนะคะ แล้วทีเนี้ย พอเราเม้นไปเยอะๆระบบขียันฝันดีเลยค่ะ <laughs> ดูโพสต์ตั้งแต่สวัสดียันฝันดีเลยนะคะ แล้วทีเนี้ย พอเราเม้นไปเยอะๆระบบขีดคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ โพสต์หรือคลิปที่เราเคยคอมเมนต์แล้วจะ